ว่าใครร้องไห้
ทำไมหนูคาดหวังว่าจะเพลงนี้จะมา
น่าจะมาน่าจะมา เมื่อกี้คือโอเคแหละทุกอย่างก็สวยกลมกล่อมแต่มันไม่ได้พุ่งออกมา ว่าเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะพบ่กับจ้ำเกิดแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีคะ วันนี้เราก็จะมา react นะคะ
อืม
เพลง สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี
ชื่อว่า
ที่สุดของฉัน
มาอีกแล้วเป็นซิงเกิลที่สองแม่
ก็คือเพลงใหม่หนึ่ง
แล้วเป็นเพลงที่แต่งใหม่เลยนะคะ คือตอนแรกเราก็นึกว่าแบบจะเป็นพวกจะไปกับแสงสีอะไรอย่างเงี้ย
มึงทำอะไร
ก็คือนึกว่าจะเป็นผีเสื้อราตรี ก็เลยเอาเพลงนี้มาก่อน เพราะว่าจากคราวที่แล้วเนาะไม่ก็รู้กันอยู่ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ทราบ
ว่าใครร้องไห้ <laughs> ดูจากในคลิปเราได้เลย
ใครเป็นดราม่าควีน
แต่ว่ามาซิงเกิลที่สองก็เลยเป็นเพลงช้านะคะจากสองพันยี่สิบราตรีอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เอ
เออเสียงแรก
อ เสียงดีไม่ใช่เสียงหวายใช่ไหมน่าจะเป็นเสียงแก้ม
อุ้ยวาย แต่สวยมากเลย
สวย เอ้ย เกาหลีมาก
อุ้ยชุดสวยอ่ะ
สวยไหมหลักตัดเลย อ่ะ โอเค เสียงดี
อะอย่าง
เป็นแนวคอรัส เอาแต่แสงสวยเลยสวยนะ แก้มลองเยอะมาก เออ ได้นะ เออ มาแล้ว
เออโอโอเคอยู่อะ
โอเคอยู่นะ
เสียงไม่แป๊ดน่ะ
เออ คือเสียงเข้ากับดนตรี คอรัสหนึ่ง
ตรงนี้มันรู้สึกดรอปๆอ่ะ
นางคอรัสกันเป็น feel แบบ พวกนางมาในอันนี้ไงสายแดนซ์ อ่ะแต่เสียงแก้มก็ไม่ได้โดดขนาดนั้นนะ รอบเนี้ย ดีว่าดีว่า เออ เหมาะกับหวายวะเพลงอ่ะ
สวยนะ แต่แก้มนั่งคือบอกโอเค
คือโดยรวมมาสวย
ชุดอะแก้มสวยแต่แก้มนั่งแก้มนั่งแบบนั้นบอกไม่โอเค
แกไม่น่านั่งแบบมัสคิลินเนาะ
เออ
อ่า feel นึกถึงกามิกาเซ่อะ เออ ฉากนี้เห็นใน TikTok บ้างนี่ไงฉันก็เลยให้ใส่ชุดขาวมา คือจริงๆอะสวยนะถ้าเธออะไรอย่างเงี้ยหนูว่า เออ เอออินเวอร์ เออ ร้องไห้เลยแม่ จบหนึ่งเป็นไงบ้างรู้สึก
ถ้าดนตรีมันก็คือมันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าฟังเพลงขึ้นมาแค่สองสามปีก็รู้แล้วว่าเออมันก็จะเป็นอย่างนี้ ชุดนักแสดงอาหวายโอเคสวย
สวย
ชุดสวยทุกคนสวย แต่มันก็มีบางมุมที่มันดูบางโพสมันก็ดูไม่สวยฉันก็เห็นเพลงแบบประมาณนี้มันก็เต้นแบบนี้มี
เออก็คือไม่ได้ว้า
อย่างนี้อยู่แล้ว เออมันก็คือเรื่อยๆเออเพราะว่า
ว feel ก็คือเรื่อยๆไม่ได้ว้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราก็เห็นกันจนชินจนจนบ่อยแล้ว
มันเป็นการ safe play safe อะที่ดูจากเมื่อกี้คือโอเคแหละทุกอย่างมันก็สวยกลมกล่อมอะเนาะแต่มันไม่ได้พุ่งออกมาแต่เพลงอะนี่มองว่าเพราะนะคือเป็น feel แบบที่สมัยก่อนเป็นกามิกาเซ่อะไรเงี้ยก็มีหวายมาด้วยอะก็คือออกแนวนั้นเลยทุกคน
ก็มันเห็นบ่อยแล้วไงมันไม่เออมัน
ไม่ไม่เอาจุดที่ชอบที่สุดใน เอ็ม วี มีไหม
ก็ไม่มี เอ็ม วี แบบนี้แสงแบบนี้มุมกล้องอะไรแบบนี้มันเห็นมันเห็นมาแบบแล้วคือมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อย
อ่ะแล้วมัน อ่ะแล้วถ้าสุดเทียบเทียบกับคราวที่แล้วถือว่าลบลบล้างได้ไหม
ๆมันก็คนละแบบถ้าลบล้างไม่ได้ไหมมันเทียบกันไม่ได้ถ้าถ้าเขาทำของของเก่าของมาเทียบมาทำของใหม่มาเทียบมันก็ต้องไปเทียบกับ
เออ อืม
original ของเขาอันตรงนั้น
เออ
แต่ถ้าจะมาบอกว่าของใหม่เนี่ยแล้วไปเทียบกับงานเก่ามันก็เทียบกันไม่ได้ไงก็
คือหลายคนนะครับพูดบอกว่าไอ้เพลงเนี้ยนะคะทำออกมาเนี่ยเพื่อแบบเหมือนล้างของเก่าก็คือเพลงจินนี่จ๋าเอออาจจะแบบเทียบกันไม่ได้เพราะอันนี้มันก็เป็นเพลงใหม่ด้วยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
ดิวมองว่าถ้าสมมติออกมาเพลงแบบเนี้ยตั้งแต่แรกโดยไม่มีจินนี่จ๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะดีกว่าไหมก่อนหน้านั้นแต่ก็
ถ้าถามว่าโอเคไหมนางก็โอเคของนางในเพลงอืม
โอเคในส่วนของแบบได้ตามมาตรฐาน
อืม
เนี่ยคือแบบ
เนี่ยอาชุดแดงวิ่งออกไป อีกคนนึงวิ่งลงบันไดวิ่งไปไหนแล้วก็จะบอกว่าจะ จะให้เข้ามาฉากนี้ใช่ปะ
คือจะบอกว่าฉากเนี้ยขอพูดนิดนึงคนบอกว่ามันเลิศใช่ไหมอ่ะโอเคนี่ก็ดู TikTok มันก็เลิศแหละแต่ว่า
มันก็เลิศแหละถ้ายืนไมค์และ movement arm line แบบเนี้ยมันก็เลิศเออ
เออมันก็มีอยู่แล้วเคยเห็นรู้สึกว่าแบบจริงๆอะจาก position อะมันแปลกๆอันนี้ต้องพูดว่าแก้มอะคืออาจจะแบบอยู่ center ใช่ไหมแล้วสองคนอะเป็นค่ะมิลลี่มิลลี่ก็คือตัวเล็กกับหวายไปอยู่ข้างหลังแบบเนี้ยโดนข้างหลังสองคนโดนบังหรือเปล่าแล้วแก้มคือเด่นมากเพราะว่าแบบ frame ก็คือแบบมันก็สวยนะแต่ว่ามันตอนแรกที่ดูอะรู้สึกว่าแบบเออมันนิดนึงอะมันมัน frame ไปนิดนึง โอเค movement นะสวยเลย
ก็คือแก้มอยู่ตรงกลางแล้วบอสเศร้ากับ
อื
จริงๆก็อยู่ประกบข้างอย่าง
ม เกือบแล้วเกือบ ที่สุดละแต่ว่าก็ น่าจะได้อีกนิดนึงมาถึงฉากเมื่อกี้นะ เออแต่โดยรวมมาดีสวยนั่นแหละก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับเพลง เอ็ม วี นี้ก็ถือว่าโดยรวมสรุปก็
ก็คือนางประสบความสำเร็จแหละแต่ว่าสำหรับเรามันได้มีอะไรที่ใหม่ขึ้นแค่นั้นเอง
อืม อ่าสำหรับคนละแนวกันกับจีนี่จ๋าเนาะจีนี่จ๋าก็เป็นเพลงรีเมคเนาะแต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ซึ่งดูก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบประมาณเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วคือโอเคไปคิดเพลงเร็วๆใหม่ๆมาเลยออกมาปังเลยแล้วเพลงนี้ก็มาเสริมก็ได้
อืม อาจจะมาล้างไพ่ก่อน
ดังไพ่ก่อน
เออแล้วก็ทำใหม่มีอะไรต่อไป
ในคืนที่ร้อนๆ ใจไม่นานสักที
ทำไมหนูคาดหวังว่าจะเพลงนี้จะมา
น่าจะมาน่าจะมาหวายก็มี spoil เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยไปดูอยู่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนะของเราแม่ไม่ได้เสริมแม้
มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะคิดว่าน่าจะมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้อืม
อืมโดยรวมสรุปถือว่าดีแล้วก็ถ้าเป็นดิวเลือกคือให้หวายออกกับหวายแม่ละ
จริงๆที่ฉันพูดแล้วก็คือมีลีมีพลังที่สุดที่เหลือคือร้องเพลงไม่ค่อยมีพลังชีวิตเออมันดูเบามันแผ่วไปหน่อย
อืมอ่า ทั่วๆไป โอเคค่ะไงก็พูดคุยกันได้อย่างที่แม่บอกเนาะแล้วก็ยังไงฝากติดตาม JAAMGIRLS ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้น <laughs> ถ้าไม่เตรียมก่อนไม่ใช่ โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผิดที่ฉัน คนที่มันไม่เอาไหน และไม่ว่าพยายามสักเท่าไรเท่าไร